สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาบ่ได้ไปสนามควายเนาะ บ่ได้ไปสนามงัว แล้วก็บ่ได้ไปถ่ายอยู่ตามตลาดโคกระบือนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายควาย ว่าสิย่างไปเปิดราคาควายแม่สาวน้อยอยู่ท่งจักหน่อยนะครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าจะขาย หรือว่าเพิ่นอยากจะแบ่งปันนะครับ ควายอยากจะแบ่งปัน วันนี้บ่าวสุริยาก็เลยสิไป เอ้า ก่อนสิไปก็เบิ่งนำกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ไป ย่างไปครับผม ย่างไปเบิ่งนะครับผม ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งซะก่อนว่ามันโตใด เพิ่นว่าสิเปิดราคาขายเนาะครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่านะครับผม อยู่ท่งอยู่ท่า คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็ย่างมานำเพิ่นนี่แหละครับ ผู้เพิ่นสิไปจับเบิ่งควายนะครับ ก็ย่างมานำเพิ่นนี่แหละ ก็เลยว่าสิไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะครับ ย่างไปเปิดราคานำกัน สงสัยสิแม่นโตนี่นะครับ เอ้า ย่างเข้าไปเบิ่งครับผม ปะ แต่เพิ่นว่าสิเปิดราคานะครับ ย่างไปจะข้าวนะครับผม นี่ครับ นี่ ควาย เพิ่นว่าสิเปิดราคา ตัวนี้แหละครับผม ควายตัวนี้เพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าสิเปิดราคาไว้ แต่ว่าก็สิ เดี๋ยวสิบอกราคากับพี่กับน้องกับคุณพ่อคุณแม่กับเอฟซีนะครับผม ควายตัวนี้นี่เป็นควายลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับ เป็นลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับ เบิ่งบั้นท้ายนะครับ เบิ่งท้ายก้นบักนาวตัดนะครับ ควายตัวนี้ กกหางดี กกหางงาม สีดอกเหล้าย่างดีครับผม ความสูงควายตัวนี้สูง 119 เซนติเมตรนะครับผม แต่ตอนเอามาใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ก็สิประมาณ 120 นะครับ สูง 119 บวกนะครับนี่ ลำคอใหญ่ไหล่ตรงนะครับ อันนี้ยังบ่ทันอาบน้ำนี่ครับ คันอาบน้ำนี่งามคักกว่านี้ครับ โตจริงงามครับผม แต่ว่าเบิ่งโตจริงนี่งามครับ นี่ แข้งขานะครับ ยืนดียืนงามครับ เชื่องเลี้ยงง่าย ใส่กำไลแข้งกำไลขาหน้าหลังนะครับ นี่ควายตัวนี้เดี๋ยว อันนี้ควายแม่สาวน้อยฟันน้ำนม แม่สาวน้อยฟันน้ำนมนะครับนี่ นมสี่เต้าประกันตำหนินะครับ นี่กกหางใหญ่ๆ กกหางดีๆนะครับ หางยาวครับ หางเป็นพุ่มเป็นพวงครับนี่ หางเป็นพุ่มเป็นพวง ควายน้อยตัวนี้นี่ อายุ 7 เดือนครับผม 7 เดือนกว่า อายุ 7 เดือนกว่า เพิ่นก็ว่าอยากปล่อย อยากเป็นแบ่งปัน เดี๋ยวราคาเท่าใด เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิบอกนะครับ นี่ถือว่าควายบ่ทันอาบน้ำครับ ข้อใหญ่ไหล่ตรงครับนี่ เบิ่งหน้าจักหน่อยนะครับผม นี่ครับ เบิ่งหน้า หน้าดีหน้างามครับ มีขนสองทาง กะโหลกดีกะโหลกงาม เขาออกกลางดีครับ นี่ เอิกบักพร้าวดี ตีนเล็บงามครับ ควายตัวนี้ ตาแต้ม แก้มจ้ำ อ่องคอดีครับ เอิกบักพร้าวกำลังสวย เดี๋ยวสิให้พี่น้องเอฟซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนะครับ ว่างามจังไดสวยจังไดครับ เดี๋ยวราคา เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิบอกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อ่ะ จูงเบิ่งกันนะครับผม จูงเบิ่งกันนะบัดนี้ นี่ครับ ควายตัวนี้ งามครับ สูง 119 นะครับ สูง 119 นี่ ยืนดียืนงามครับ เชื่องเลี้ยงง่าย กินหญ้าดี กินหญ้าเก่ง ล่ามไว้บ้านก็ดี ล่ามไว้คอกก็กินดี อันนี้ครับ ควายตัวนี้ ถือว่าดีครับผม คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา คุณพ่อนายฮ้อย คุณแม่นายฮ้อย สนจิตสนใจ อยากได้ควายสาวน้อยฟันน้ำนม ลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับ ลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับ มีใบมีหลอดครับผม อายุ 7 เดือน อายุ 7 เดือน สูง 119 บวกนะครับ สูงร้อย ตอนเอามาใหม่ 119 ครับผม แยกออกจากแม่มา แม่นี่สูง 142 นะครับ แม่นี่ แม่สูง 142 แยกมาครับ ควายตัวนี้นี่ อนาคตข้างหน้านี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ดีครับผม อนาคตข้างหน้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ดี ถ้าหากว่าพี่น้องเอาไปเลี้ยงก็สิสูงใหญ่ขึ้นเนาะครับ นี่ ถือว่าหน้าตาดี ราคาที่เพิ่นเปิด เพิ่นเปิดไว้ราคา 25,000 นะครับผม 25,000 ราคานี่ก็ต่อรองกันได้เนาะครับ ราคาต่อรองกันได้ เบิ้มจูเนียร์นะครับ ราคาต่อรองกันได้ 25,000 เว้าถืกอกถืกใจ ไปส่งฟรี 100 กิโลนะครับ เอาไว้ยังไงนะครับ อันนี้ดูดีแล้วครับ อันถืกอกถืกใจ ไปส่งฟรี 100 กิโลนะครับ นี่ครับ ควายตัวนี้ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ มีขวัญหาบเงินหาบคำนะครับ ขวัญตกสวาบสวงอย่างดี อันนี้เป็นควายน้อย 7 เดือนครับผม ก็สิมา 7 เดือนกว่านะครับ มีใบมีหลอดนะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำ เขางามนะครับเนาะ เขางาม นี่ครับ เขาดีเขางาม เอา คันพี่น้องสนจิตสนใจ อยากจะได้ควายตัวนี้ เอาไปไว้ที่ฟาร์ม เอาไปไว้ฮั้วไว้สวน เอาไปไว้ตามอยู่ท่งอยู่ท่า หรือว่าอยากไป เลี้ยงให้มันใหญ่แล้วก็ไปผสมพันธุ์ เฮ็ดให้ควายตัวนี้สูงแล้วก็สิผสมพันธุ์ได้ลูกได้เต้ามานี่ครับ พี่น้องก็สนจิตสนใจก็โทรทักเข้ามานะครับ โทรทักเข้ามาได้เลยนะครับผม โทรได้ทุกเวลานะครับ พิกัดนี่ก็คืออยู่บ้านดู่ ตำบลหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนี่ 099 040 1001 ครับ 099 040 1001 หรือว่าสิโทรศัพท์มาหาบ่าวสุริยานี่ก็ได้เนาะครับผม บ่าวสุริยานี่ เบอร์ของบ่าวสุริยานี่ 081 392 1517 นะครับ 081 392 1517 นะครับ สำหรับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ FC เนาะครับ ต้องการที่อยากจะให้บ่าวสุริยาไปเปิดราคางัวราคาควายเนาะครับ ตามคอกตามฟาร์ม หรือตามท่งตามทา ตามบ้านพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องก็โทรทักเข้ามาหาเนาะครับ เบอร์โทรศัพท์บ่าวสุริยาก็ 081 392 1517 เนาะครับ โทรทักมา ค่าน้ำมูกน้ำมันค่อยคุยกันเนาะครับผม สนจิตสนใจสิไปเปิดราคาไปรีวิวเนาะครับ เอา สุดท้ายนี่ถ้าว่าพี่น้องสนจิตสนใจ อยากจะได้ควายตัวนี้ไปเลี้ยง ก็โทรศัพท์เข้ามานะครับ ในเบอร์ 099 040 1001 ได้ทุกเวลานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้ร่ำๆรวยๆ นะครับ เป็นมหาเศรษฐี มีเงินไหลนอง มีทองไหลเข้านะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวสุริยาขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับผม